ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย มีคำในมงคลสูตร บทหนึ่งว่า บัณฑิตานันจะเสวนา เอตัมมังคารมุตตมัง แปลถอดความว่า การคบ การเสพ การคุ้นกับคนผู้เป็นบัณฑิต เป็นมงคลของชีวิต คนที่เป็นบัณฑิต ฉลาด ล่วงรู้ พินิจพิเคราะห์อะไรควรไม่ควร อันไหนที่เป็นความทุกข์ใจ อันไหนที่เป็นความไม่สบายใจจะไม่ทำให้เด็ดขาด พระมหาเถระรูปหนึ่ง นามว่าเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เกี่ยว อุปเสนมหาเถระ แห่งวัดสะเกศ ท่านพูดเรื่องนี้ให้ฟัง สมัยที่สบายๆคุ้นเคย ท่านก็ปรารภให้ฟังว่า คนผู้คุ้นเคยกันนั้น เสพคุ้นกันนั้น อันไหนที่เป็นเรื่องทุกข์ เรื่องของความเดือดร้อน เรื่องของความที่จะต้องหาเรื่องหาราวมาให้ คนผู้เป็นบัณฑิตจะไม่ยอมทำสิ่งนี้เป็นเด็ดขาด ความไม่สบายใจ ความทุกข์ใจ ที่จะมาพูดมาคุย เอาเรื่องนั้นมาพูด เอาเรื่องนี้มาพูด พูดในสิ่งไม่เป็นสาระ นินทา ใส่ร้ายป้ายสี เอามาพูดให้เกิดความไม่สบายใจ เอามาพูดให้มิตรไม่สบายใจ ไม่ทำโดยเด็ดขาด นอกจากนี้แล้ว อันไหนที่เป็นประโยชน์ ข่าวดีที่เป็นประโยชน์ สาระดีที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่สร้างสรรค์ก่อให้เป็นประโยชน์ ทำแล้วเป็นประโยชน์ จะรีบบอก รีบแจ้ง อันไหนที่เป็นข้อเสียหาย กลัวจะเสียหาย กลัวจะไม่ดี ไม่ทำโดยเด็ดขาด ถามว่าเป็นเพราะอะไร ความมีมิตรดีเป็นอย่างนี้ เขาจึงบอกว่าคนที่เป็นกัลยาณมิตร เป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตนะ ใครที่มีกัลยาณมิตร ต้องพยายามรักษาไว้ให้ดี อย่ามองข้าม อย่าเห็นประโยชน์น้อย อย่ามองเป็นสิ่งที่ไร้ค่า อย่ามองเป็นสิ่งที่ไร้เกียรติ คนที่เป็นกัลยาณมิตร มองดูไม่ยาก ปรารถนาดีต่อเราเสมอ เอื้ออาทรต่อเราเสมอ ไม่นำสิ่งที่ไม่เป็นมงคลมาให้ ไม่พูดในสิ่งที่เพ้อเจ้อไร้สาระ นำความคิดมากปรุงแต่งมากมาให้ เพราะฉะนั้นกัลยาณมิตรจึงเป็นส่วนที่มีความสำคัญของชีวิตมากที่สุด ท่านทั้งหลาย หลับตามองดู ใครที่เป็นกัลยาณมิตรบ้าง พูดคุยในสิ่งที่เป็นสาระเป็นแก่นสาร นำสิ่งที่เป็นสาระแก่นสารมาให้ ไม่นำสิ่งที่ไร้สาระมาให้ ไม่นำสิ่งที่ก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้ ถือได้ว่าเป็นกัลยาณมิตร นำความสุขใจสบายใจ ผาสุขใจมาให้ เป็นหลักของชีวิตที่ดีงามน่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาสาธุการเป็นที่สุด ด้วยเหตุนี้นั้น ต้องขออนุโมทนาสาธุการ ท่านผู้เป็นกัลยาณมิตร นามว่าวิโรจน์ตรงต่อกิจ เป็นกัลยาณมิตร ที่เป็นแบบอย่างแบบแผนแบบฉบับ ไม่นำความทุกข์มาให้ ไม่นำความเดือดร้อนมาให้ แนะนำที่สิ่งที่ดี มีหัวคิดก้าวหน้า และพูดคุยก่อให้เกิดประโยชน์ดังกล่าว จึงเป็นประโยชน์ที่น่าสนใจกับชีวิตที่สุด เป็นแบบอย่างให้ใครหลายๆคน แม้กระทั่งคนที่คิดว่าถ้าเจอกันนะ คุยเรื่องนี้นะ ไม่ทำความทุกข์ใจให้นะ ไม่ทำความเดือดร้อนให้นะ ไม่ทำความไม่สบายใจให้ มีแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นสาระ สมกับเป็นลูกศิษย์ของท่านเจ้าคุณพระสุนทรคุณธาดา สม กับ ที่มีความคิด บินสูง มองไกลใจกว้าง สมกับ มีความรู้สึกว่าดี คิดแต่ดีพูดแต่ดีทำแต่ดีจะมีแต่สุข แนะนำแต่ดี พูดในสิ่งที่ดีแนะนำในทำดีมีแต่สุข ช่วย คราใดก็ตามจะช่วยเสมอ อันไหนที่เป็นความเดือดร้อนอันไหนที่ต้องช่วย ช่วยด้วย การกระทำก็ช่วย ช่วยด้วยคำพูดก็ช่วย ช่วยด้วยทรัพย์สินก็ช่วย และสำคัญที่สุดเสมอต้นเสมอปลาย และรัก มีน้ำใจที่รักจริง มั่นคงเสมอ และเสมอต้นเสมอปลาย ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความอลังการ ของบุคคลผู้หาได้ยากดังกล่าวแล้ว สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนัสมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จกับบริษัทนครหลวงเทคโนโลยี และคุณวิโรจน์ตรงตกิจ ฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ